สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ ไหลมองรอบแลงพี่น้องมื้อนี้ รอบ 4 โมงแลงครับ รอบแรกพี่น้องหังก็มาครับ น้ำท่วมไปแล้วพี่น้อง กกน้ำครับ แต่ว่าน้ำลงแล้วครับ ทางหนองคายครับ น้ำลงเลย 2 มื้อแล้วครับ ลงบ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณ ยังบ่ถึงวาครับ ลงนิดๆ ครับ อู้ ทุ่นมองบ่าวด่อนครับ มื้อนี้บ่าวด่อนเอามอง 6 เซนมาครับ สามชั้นครับ 18 12 6 ครับ เนี่ยมองบ่าวด่อนครับ มื้อนี้ปลาบ่หลายดอกพี่น้อง ปลายังบ่หลายครับ แปลกแต่ว่าปีนี้น้ำขึ้นมาปลาบ่หลายครับ ทุกปีนี่ โอ้ ขึ้นมานี่ที่แรกๆ นี่ปลายางนี่ครับหลายครับ ใส่มองก็ถืกครับ นำฝั่งครับ แต่ปีนี้ยังเงียบอยู่ครับ ยังบ่หลายพี่น้อง ถืกก็ถืกห่างๆ ครับ รอบละ มื้อใดก็รอบละ 10 ตัวแล้วครับ มื้อใดครับ รอบแต่ละรอบแต่ละคนครับ บ่เกิน 10 ตัวครับ วันนี้บ่าวด่อนมารอบแลงครับพี่น้อง มองสามชั้นครับ เอาพี่น้องค่อยมาลุ้นนำบ่าวด่อนครับ ว่าบ่าวด่อนสิหมานบ่ครับ รอบนี้ครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงพี่น้อง หาปลามันจะแลงครับ หมานเด้อ โอ้ ฟังพด โอ้ ตัวแรกแฮงหมานพี่น้อง อันนี้น้อย โอ้ สองตัว สองตัวละ โอ้ สาม สี่ สี่ตัวแล้วพี่น้อง สี่แล้ว สี่แล้ว ห้าตัว ห้า หก หกตัวละ เจ็ด แปด เอ้า แปดตัวแล้วพี่น้อง แปดแล้ว แปดแล้ว เก้า 10 พี่บ่ โอ้ 10 10 10 แล้วพี่น้อง 10 แล้ว 11 11 แล้วพี่น้อง 11 ตัวแล้ว 11 ตัวแล้ว 12 ตัว ถืกแต่อยู่ฝั่งนี่พี่น้อง ปลาประมาณ อ๋อ สามบ่ สามตัวละ ถืกไปเรื่อยๆ ให้เลย 14 14 ตัวแล้ว 15 15 15 ตัวแล้ว มีอีกบ่ มีอีกบ่ ติดแต่อยู่ฝั่งปลา 16 17 18 19 โอ้ 19 ตัวแล้วพี่น้อง 19 ตัวแล้ว ไปได้ฮอด 20 แล้ว ตัวที่ 20 อยู่ไสน้อ นั่นเห็นพี่น้องตัวที่ 20 อ่ะ ปลามาเลาะฝั่งครับ ปลาครับ ออกมาทางนอกก็บ่หลายปานใด เด้ ตัวที่ 20 แล้วพี่น้อง แล้ว ตัวที่ 20 อ่ะ ตัวที่ 20 มาแล้ว สบายใจแล้วพี่น้อง ได้ 20 ตัวแล้ว อู้ น้ำไหลเจ็บแอวครับ ถึงมองก็ได้ 20 ตัวแล้วดีใจแล้วพี่น้อง คุ้มละ ฮอด 20 อ่ะ 21 บ่มีบ่ <laughs> 21 ที่นั่นเห็นครับพี่น้อง เนี่ยปลามาแต่เลาะฝั่ง ออกมาทางนอกก็บ่ค่อยมี ปลามาเลาะฝั่งครับ ช่วงนี้น้ำหลาย ปลามาเลาะฝั่ง บ่าวด่อนยังบ่ได้ใส่มองอยู่ มาเสียมอง 5 เซนลงมาใส่ซั่นครับ ยังบ่ได้ใส่อยู่ ใส่ช่วงปลาบ่หลายก็ย่านเขาเจ้ามองปาดครับ มีปาดครับ ว่าใส่เลาะฝั่ง เฮือเจ้ามาเลาะฝั่งครับ ไข่ข้าวปลาหยังพี่น้อง ปลาใหญ่ถือบ่หมู่นี้ คือแดงๆ โอ้ 20 ตัวอีหลีพี่น้อง 21 บ่เห็นเลย มาแต่เลาะฝั่งปลาก็ได้ 21 บ่เห็นเดีย 20 ตัวอีหลีพี่น้อง 20 ตัวอีหลี เอ้ย เกิน 20 20 ตัวอีหลี ถือว่าคุ้มอยู่ดอกพี่น้อง 20 ตัวนี่ก็ประมาณอยู่ 2-3 โลแหละครับ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ค่า 6 เซนครับ รุ่นเดียวกันเบิด เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้นำนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ บายครับ